ไอ้วัดออกมา
เดินมาครับไม่มีอะไรเดินมา
ออกมายังออกมายังครับ
เดินมาเดินมาเดินมา
ยกมือยกมือยกมือ
ยกมือ
มีอะไรเปล่า
ข้างในมีใครอยู่ไหม
วันนี้ สิ่งที่เราจะไปตรวจค้นเป็นผู้ต้องหาที่มีอาวุธสงคราม เพราะฉะนั้นแล้วทั้ง3จุดให้ใช้ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกับ บุรพา 491 เข้านำ 491 เราทำงานเราฝึกร่วมกันมาอยู่แล้วนะครับ วันนี้มีฝากรายละเอียดแค่นี้เดี๋ยว
วัดออกมาวัดเดิน
ไอ้วัดออกมา
วัดเดินมาครับไม่มีอะไรเดินมา
ออกมายังออกมายังครับ
เดินมาเดินมาเดินมา
ยกมือยกมือยกมือ
ยกมือ
มีอะไรเปล่า
ข้างในมีใครอยู่ไหม
ออกไป
ไม่หมายของที่เรา ส่วนข้อหาเนี่ย เรา อยู่กัน อยู่กับแฟนของนะ เสือ จับหมายเลยเหลือเพียงแค่ เอกสารที่เหลือ เอกสารที่เหลือ
โทษนะครับหมายอยู่นี่ครับ นี่ท่านผู้กำกับนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รองผู้กำกับ
ค่ะ
ทำไมวันนี้มีหมายค้นของศาลจังหวัดนครนายกมาตรวจค้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้เรา อยู่กี่คนนะบ้าง
อยู่มี บิ๊ก มีลูกสองคนแล้วก็แม่ค่ะ
แล้วตอนนี้บิ๊กไปไหนครับ
มันออกไปตั้งแต่วัน บิ๊กไม่อยู่ค่ะ
เดี๋ยวโทรศัพท์หนูอยู่ไหนนะ
โทรศัพท์อยู่ในบ้าน
เดี๋ยวนะโทรศัพท์บัตรประชาชนอยู่นี้ใช่ไหม
ใช่
ไอ้บิ๊กไปแต่เมื่อไหร่นะ
ไปคืนวัน น่าจะคืนวันเสาร์อะค่ะ